วงประชุมสุดยอด APEC ที่เมืองคยองจูของเกาหลีใต้ปิดฉากลงแล้วช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลายฝ่ายจับตาโมเมนต์แลกของขวัญหลังการพบหารือของผู้นำจีนและเกาหลีใต้ ของขวัญที่ประธานาธิบดีสีมอบให้กับทางเจ้าภาพ คือสมาร์ทโฟน Xiaomi 2 เครื่อง และชุดอุปกรณ์คัดพู่กันจีนโบราณ ท่ามกลางบรรยากาศการหยอกล้ออย่างเป็นกันเอง ประธานาธิบดีสีหยอดว่าหน้าจอสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ผลิตในเกาหลีใต้ ในขณะที่ประธานาธิบดีอีแจมยองถามกลับด้วยน้ำเสียงติดตลกนะคะว่าปลอดภัยใช่ไหม เรียกรอยยิ้มจากผู้นำจีน ก็ตอบผ่านล่ามนะคะว่าคุณเช็คดูได้ว่ามี backdoor หรือไม่ งานนี้เรียกเสียงหัวเราะลั่นในที่ประชุมเลยค่ะสำหรับ backdoor หรือว่าช่องทางลับ หรือว่าประตูหลังเนี่ยเป็นรูรั่วของระบบซอฟต์แวร์ที่ผู้ออกแบบอาจสร้างทิ้งไว้โดยเจตนาเพื่อความสะดวกในการบำรุงรักษา หรือแก้ไขปัญหาในอนาคต แต่อาจจะเป็นช่องโหว่ที่ไม่ได้ลบออกก่อนผลิตภัณฑ์จะถูกส่งมอบ ฝั่งประธานาธิบดีอีแจมยอง มอบกระดานไม้คุณภาพดีที่สุดสำหรับการเล่นเกมโกะ เกมวางกลยุทธ์โบราณให้แก่ประธานาธิบดีสีนอกจากนี้ผู้นำเกาหลีใต้ยังมอบถาดเคลือบลายมุกแบบดั้งเดิมของเกาหลีให้แก่ประธานาธิบดีสี เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังในการสานต่อความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างเกาหลีใต้และจีนต่อไป สำหรับการมอบของขวัญให้ประธานาธิบดีสีมีขึ้นเพียงไม่กี่วัน หลังจากที่ประธานาธิบดีอีเพิ่งจะมอบมงกุฎทองคำให้แก่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐในการพบหารือระหว่างสองผู้นำที่ปูทางไปสู่การบรรลุข้อตกลงลดภาษีสินค้านำเข้าของเกาหลีใต้เหลือ 15% ก่อนหน้านี้ ทรัมป์ยังได้รับเครื่องมหาอิสริยาภรณ์มูกุงฮวา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดของเกาหลีใต้ กลายเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนแรกที่ได้รับเครื่องราชนี้เพื่อเป็นการยกย่องการมีส่วนร่วมในการสร้างสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลี ของขวัญที่ผู้นำเกาหลีใต้มอบให้ประธานาธิบดีสีและประธานาธิบดีทรัมป์สะท้อนความพยายามทางการทูตอันละเอียดอ่อนของรัฐบาลโซลในการรักษาสมดุลระหว่างสองมหาอำนาจโลก เนื่องจากของขวัญสำหรับผู้นำต่างชาติ ถือเป็นส่วนสำคัญของการทูตระหว่างประเทศ แต่ก็มักเต็มไปด้วยความละเอียดอ่อน โดยเฉพาะเมื่อมีการเปรียบเทียบระหว่างของขวัญที่มอบให้แก่สองผู้นำทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ซึ่งเป็นคู่แข่งกันโดยตรงด้วยค่ะ